ตอนนี้นะครับ โลกเรากำลังหมุนไปเร็วมากๆเลย คือมหาอำนาจต่างๆ ก็กำลังช่วงชิงความเป็นใหญ่กัน แล้วระเบียบโลกเก่าที่เราเคยคุ้นเคยกันมา ก็กำลังสั่นคลอนอย่างหนักเลยครับ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้เนี่ย เยอรมนีได้เสนอแผนการเล่นใหม่ขึ้นมา ซึ่งอาจจะกลายเป็นตัวกำหนดทิศทางของยุโรปไปอีกหลายสิบปีเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าแผนนี้มันคืออะไร และมันมีความหมายยังไงกับโลกของเรา คำพูดนี้นี่มันสะท้อนความรู้สึกของคนทั่วโลกตอนนี้ได้ดีมากเลยนะครับ คือมันมีความรู้สึกไม่แน่นอน ไม่มั่นคง มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่มันคือการพังทลายของโครงสร้างที่ค้ำจุนโลกเรามาหลายสิบปีเลย แล้วนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของความท้าทายทั้งหมดที่ยุโรปกำลังเผชิญ คือสงครามในยูเครนอาจจะเป็นภาพที่ชัดที่สุดนะครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ย การเปลี่ยนแปลงมันหยั่งรากลึกกว่านั้นเยอะมาก มันคือการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางเศรษฐกิจ การแข่งขันกันทางเทคโนโลยี หรือแม้แต่การท้าทายคุณค่าของประชาธิปไตย นี่คือฉากหลังของยุคสมัยใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ เรากำลังก้าวออกจากยุคที่เราเคยเชื่อกันว่า เฮ้ยความร่วมมือกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศเนี่ยจะนำไปสู่สันติภาพได้ แต่ตอนนี้นะคะ เรากำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่อำนาจกลายเป็นตัวตัดสินแทบทุกอย่าง ซึ่งมันเป็นความจริงที่แตกต่างจากโลกช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิงเลย นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของสิ่งที่เรียกว่าการเมืองของมหาอำนาจ คือโลกไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยอุดมการณ์สวยหรูหรือความร่วมมืออีกต่อไปแล้ว แต่ว่ากันตามตรงเลยคือผลประโยชน์ของชาติ ความแข็งแกร่งทางทหาร และความพร้อมที่จะใช้กำลังถ้ามันจำเป็น ซึ่งมันทำให้โลกของเราอันตรายขึ้น แล้วก็คาดเดาได้ยากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ สามยักษ์ใหญ่นี่แหละครับ คือตัวขับเคลื่อนหลักของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เลย มีทั้งรัสเซียที่ก้าวร้าวมากขึ้น มีจีนที่กำลังผงาดขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลก แล้วก็สหรัฐอเมริกาที่สถานะผู้นำโลกกำลังถูกท้าทายอย่างหนัก ทั้ง สาม ปัจจัยนี้กำลังเขย่าระเบียบโลกที่เราเคยรู้จักจนแทบไม่เหลือเค้าเดิมเลย แล้วนั่นก็นำมาสู่ทางเลือกที่สำคัญที่สุดสำหรับยุโรปเลยครับว่า จะยอมเป็นแค่ตัวหมากตัวหนึ่งบนกระดานการเมืองโลกที่ปล่อยให้มหาอำนาจอื่นมากำหนดชะตากรรม หรือว่าจะลุกขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญ ที่สามารถกำหนดกฎกติกาได้ด้วยตัวเอง คำถามนี้นี่แหละครับ คือหัวใจของปัญหาทั้งหมดเลย เพราะว่าการยอมจำนนต่อชะตากรรมมันก็หมายถึงการสูญเสียอำนาจอธิปไตย แล้วก็อนาคตของตัวเองไปเลย ดังนั้นคำตอบมันก็ต้องเป็นการปฏิเสธอยู่แล้ว และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของแผนกลยุทธ์ใหม่ที่เรากำลังจะมาดูกันครับ ประโยคนี้ถือเป็นการปฏิวัติทางความคิดของยุโรปเลยนะครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยยุโรปเชื่อมั่นในสิ่งที่เรียกว่า พลังแห่งคุณค่า อย่างประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชนว่าสิ่งเหล่านี้จะเปลี่ยนโลกได้ แต่ในยุคใหม่นี้พวกเขาตระหนักแล้วครับว่าคุณค่าเหล่านั้นน่ะต้องได้รับการปกป้องด้วยคุณค่าแห่งพลัง ซึ่งก็คือความแข็งแกร่งทั้งทางเศรษฐกิจ และการทหารนั่นเอง และนี่ก็คือคำตอบของยุโรปครับ แผนกลยุทธ์เชิงรุกที่สร้างขึ้นบนเสาหลัก สาม ประการ ที่ออกแบบมาเพื่อไม่ใช่แค่เอาตัวรอดนะครับ แต่เพื่อจะกำหนดทิศทางในยุคใหม่แห่งมหาอำนาจนี้ให้ได้เลย เสาหลักทั้ง สาม อย่างนี้นะครับ มันทำงานประสานกัน คือ หนึ่ง. ความมั่นคง ก็เหมือนกับการสร้างเกราะป้องกันตัวเอง สอง. ขีดความสามารถในการแข่งขัน ก็คือการสร้างเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง และ สาม. ความเป็นเอกภาพ ก็คือการรวมพลัง เพื่อให้ทั้งเกราะและเครื่องยนต์นั้นทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุด มาดูกันที่เสาหลักแรกก่อนเลยนะครับ นั่นคือการยอมรับความจริงที่ว่า ยุโรปไม่สามารถพึ่งพาใครได้อีกต่อไปแล้วในเรื่องของความปลอดภัย นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆนะครับ จากที่เคยอยู่ใต้ร่มเงาของอเมริกามาตลอด ตอนนี้ต้องหันมาสร้างศักยภาพในการป้องกันตัวเองอย่างจริงจังแล้ว ตัวเลข ห้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี นี่อาจจะฟังดูไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าคิดเป็นเม็ดเงินแล้ว มันคือจำนวนมหาศาลเลยที่เยอรมนีจะทุ่มให้กับการป้องกันประเทศ นี่คือคำมั่นสัญญาที่เป็นรูปธรรมที่สุดแล้วครับ ที่บอกว่าพวกเขาเอาจริงเอาจังกับการเสริมสร้างกองทัพของตัวเองให้แข็งแกร่งพอที่จะรับมือกับภัยคุกคามใหม่ๆ ภายใต้กรอบของนาโต ประโยคนี้มีความหมายลึกซึ้งมากนะครับ แล้วก็เหมือนจะส่งตรงไปถึงวอชิงตันเลย เป็นการย้ำเตือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างกันเนี่ย มันควรจะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นหุ้นส่วนไม่ใช่การสั่งการ แล้วก็ยังเหมือนเป็นการส่งสัญญาณเตือนเบาๆ ไปถึงนโยบายการตั้งกำแพงภาษีที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งเคยสร้างความขัดแย้งกันมาในอดีต แต่ว่าพลังทางทหารอย่างเดียวมันไม่พอหรอกครับ ในโลกยุคใหม่เนี่ยอำนาจทางเศรษฐกิจก็สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นแหละครับ คือที่มาของเสาหลักที่ สอง นั่นก็คือการยกเครื่องเศรษฐกิจของยุโรปให้มีความคล่องตัว แล้วก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมให้ได้ ยุโรปต้องสลัดภาพลักษณ์เก่าๆที่คนชอบมองว่าเต็มไปด้วยกฎระเบียบที่ยุ่งยาก ซับซ้อน ซึ่งมันเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ วิสัยทัศน์ใหม่ก็คือ การสร้างพื้นที่เศรษฐกิจที่คล่องตัว ที่ซึ่งนวัตกรรมสามารถเกิดขึ้นได้เร็ว เพื่อที่จะแข่งขันกับซิลิคอนแวลลีย์หรือว่าเซินเจิ้งได้นั่นเองครับ และนี่คือเม็ดเงินที่จะทำให้วิสัยทัศน์นั้นเป็นจริงครับ ห้าแสนล้านยูโร ที่จะถูกเอาไปลงทุนในการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน การเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัล แล้วก็การพัฒนาเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ เพื่อเปลี่ยนเยอรมนีและยุโรปให้กลายเป็นศูนย์กลางของธุรกิจ และนวัตกรรมระดับโลกให้ได้ และมาถึงเสาหลักสุดท้ายนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ นั่นก็คือความเป็นเอกภาพครับ เพราะว่าทั้งความมั่นคงทางทหาร และขีดความสามารถทางเศรษฐกิจเนี่ย มันจะไม่มีความหมายเลย ถ้าชาวยุโรปไม่ยืนหยัดร่วมกัน แล้วก็ไม่สร้างเครือข่ายพันธมิตร ที่แข็งแกร่งขึ้นมาทั่วโลก กลยุทธ์นี้ก็คือการตอบโต้ลัทธิกีดกันทางการค้านะครับ โดยยุโรปจะหันไปสร้างเครือข่ายพันธมิตรกับประเทศที่มีแนวคิดคล้ายๆ กันทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นในอเมริกาใต้ หรือว่าในเอเชีย เพื่อสร้างระบบการค้าโลกที่มันเปิดกว้าง และเป็นธรรมกับทุกฝ่ายมากขึ้น เอาละครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว แม้ว่าทิศทางของโลกในตอนนี้จะดูน่าเป็นห่วงนะครับ แต่ดูเหมือนว่ายุโรปได้รับสารนั้นแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะลงมือทำอย่างจริงจังแล้วด้วย คำพูดนี้มันเหมือนเป็นการประกาศอิสรภาพทางยุทธศาสตร์เลยนะครับ คือเป็นการปฏิเสธความคิดที่ว่ายุโรปเป็นได้แค่ผู้ตาม แต่เป็นการยืนยันว่าอนาคตของพวกเขาอยู่ในมือของพวกเขาเอง และพวกเขาก็มีทั้งความรับผิดชอบและอิสระที่จะกำหนดมันด้วยตัวเอง แผนการทั้งหมดที่ว่ามานี้ฟังดูทะเยอทะยานแล้วก็สมเหตุสมผลมากเลยนะครับ แต่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็ยังคงอยู่ นั่นก็คือ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันที่ดุเดือดขนาดนี้เนี่ย ยุโรปจะสามารถรวมพลังกัน แล้วก็ทำตามแผนที่วางไว้ เพื่อก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญในยุคใหม่แห่งมหาอำนาจได้จริง ๆ หรือไม่ เรื่องนี้คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ